นี่ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่ที่ตลาดอเวก เราเออเรามาอยู่ร้านตำยี่ตำร้านยำยี่สิบ
ใช่ ร้านยำแซ่บตะแคงลิ้น
อืม
ที่ดังที่สุดที่เขามาทำ YouTube กันน่ะ
อืม
เนี่ย วันนี้เราลองลองชิมละตอนนี้
ใช่อันนี้เป็นข้าว
ใช่ สั่งอะไรมาเนี่ย
อันนี้หมูทอด
อ่ะ ข้าวหมูทอด
มาแล้ว อืมสตอรี่ก่อน
อันนี้เป็นข้าว กะเพราหมูกะเพราหมูสับ นี่ยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบบาทนะทุกคนยี่สิบบาท คือเยอะมาก อร่อย เรามาดูกันเลยว่าวันนี้เราสั่งอะไรมาบ้าง มา
มีอะไรบ้างอันนี้ตำ
มีอะไรบ้าง อันนี้ตำปูปลาร้า
ปูปลาร้ายี่สิบบาทโอ้โหเยอะมาก
นี่ นี่ นี่คือคือเยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ย
อืมอันนี้ตำ
อันนี้ ตำ
ตำซั่วขนมจีน
ตำซั่วปู
เออ
นี่นี่ดูดูนี่ยี่สิบบาทนะ
อืม
อันนี้ก็จะมีนี่
อันนี้อะไรนะชีส
ชีสชีส
ไก่ชีส
ร้อนร้อนชีสร้อนร้อนชิ้นใหญ่ๆ
อืม ใช่ส่วนนี้เป็นปีกไก่ทอด
อืม ปีกไก่น่ากินมากอ่ะใช่
เนาะ คุ้มนะยี่สิบบาทเนี่ยคุ้มอ่าต่อไปเป็นซุปเปอร์
ใช่ใช่ ซุปเปอร์ตีนไก่
นี่ซุปเปอร์
นี่ซุปเปอร์นี่คือเยอะนะเนี่ยทุกคน
ใช่
เนี่ยคือดูเนี่ย
อืม
สามสามชิ้นนะ
ใช่
เนี่ยยี่สิบบาท
อ่าต่อไปเป็น เห็ดทอด
เห็ดเข็มทองทอด
ใช่เห็ดเข็มทองทอดนี่เลยดูดู
ใช่ คือเยอะมาก
อุ้ยมาแล้ว
มาอีกแล้วครับทุกคนสั่งยำมาอีกแล้ว
ว่าอาจารย์นี้ออกเถอะวะ
อันนี้ก็จะเป็นยำปูม้านะคะ
ดูข่าวก่อน
ส่วนนี้ก็จะเป็นยำกุ้งสด อันนี้เป็นอะไรยำหอยแครงค่ะ
โอเคเธอเอากระเป๋ามาวางไว้นี่
วางวางไว้ด้วยกัน
นี่เป็น ยำหอยนางรมนะคะ ส่วนอันนี้เป็นยำแซลมอนจ้า
ข้าวอร่อย
นี้เป็น ลาบปลาหมึก
อ่าขยับจานได้แล้วทีเนี้ยเธอ
แล้วก็เป็น
เดี๋ยวพูดที่เชื่อขอที่ใหม่
เป็นกุ้งนะคะ กุ้งสดน้ำปลาร้าจ้า อันนี้เป็น ยำแมงกะพรุนจ้า อันนี้ก็เป็นยำมาม่านะจ๊ะ นี่ก็ เป็น
รับ
ลาบหมู จะบอกว่าอาหารเยอะมากเลย
คือยี่สิบบาทเยอะมาก
ไข่เยี่ยวม้า
อีกจานคือยำไข่เยี่ยวม้า อ้าว เรามา เริ่มกินกันดีกว่านะคะ
ไปลุย
มีสาหร่ายด้วย
ลุย
ร้อนเลยอ่ะ
กำลังกินอะไรอยู่จ๋า
ปีกไก่ทอด
คือร้อนๆเลยนะทุกคน
อืม
เป็นยังไงบ้าง
คือมันร้อนมาก
อืม
ปีกไก่ทอดนี่เท่าไหร่อะคะ
สามชิ้นยี่สิบ
โอ
คุ้ม้มาก
คุ้มมากเลยนะ
ใช่มีสามชิ้น
ดูชิ้นดูชิ้น
ใช่
อื
ไม่น่าเกลียด
ม
ชิ้นไม่น่าเกลียดเลย ตามมากินได้นะทุกคน
ไม่ไกล
ไหนขอดูเห็ดเข็มทองหน่อยค่ะ เป็นยังไงอะ
ยกเลยให้จำถึงเข็มทองนะ
มีจานละยี่สิบ
โอ้
ปูปู แล้วก็มีสาหร่าย
โอ้มีสาหร่ายให้ด้วยเหรอ
อืม ใช่เอาไปกินกับกุ้งก็ได้ห่อกิน
อืมอร่อยมาก
นะ
ทุกคนเราต้องไปขอกินก่อนนะ
นะ
อืม วันนี้เราสองคนก็ได้มากินอะไรนะร้านยำ
แซ่บตะแคงลิ้น
เออ
ที่ตลาดอะไรนะ
อเวกอเวกอยู่นนทบุรี
อ่า ปทุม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 แหมคุณก็เล่นมุกจังเลยปทุมปทุม
เอาปทุมปทุมใช่ อ๋ออยู่ปทุมมันติดกันมันติดกัน
ใช่ใช่
เออ
นั่นแหละถ้าใครอยากมากินก็มาตามพวกเราได้นะเนี่ย
ใช่ อ่าใช่ยี่สิบบาทคือคุ้มมากเลยเนี่ย
ทั้งหมดเลยเรากินกันไปสามสิบสามจาน
สาม ใช่สามสิบสามจาน
โอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะ
อืม ใช่ วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาก่อน
อ่ะ
อ่าอย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะติ้งบ๊ายบาย